สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะพาไปตามหาซุปตาตัวน้อยนะครับ หมูเด้งนะครับ ที่เป็นกระแสฮอตฮิตบนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็มาดูน้องนะครับ แล้วก็คนไทยก็ฮิตไปกันจนแบบไม่ขาดสาย ผมก็เลยจะลองไปดูครับว่า น้องหมูเด้งมีอะไรดี และเขามีดีอะไร ครับ และแน่นอนครับที่ที่ผมจะไปก็เป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เริ่มแรกก็เปิด จี พี เอส ขึ้นมาครับ ก็จากที่อยู่ผมสมุทรสาครไปชลบุรีนะครับ ก็ใช้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมออกเดินทางประมาณตีห้าห้าสิบสามนะครับ ตัดภาพมาช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ผมก็มาเส้นทางสมุทรปราการนะครับ ที่จะไปชลบุรีนะครับ เส้นทางนี้รถบรรทุกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังให้มากนะครับ เพราะว่า รถบรรทุกบางคันก็ขับเร็วนะครับ อยู่ที่ประมาณร้อย ส่วนผมเนี่ยก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ครับ มอเตอร์ไซค์ควรใช้เส้นนอกนะครับ อันนี้ผมใช้เส้นใน ผมไม่รู้นะครับว่ามอเตอร์ไซค์เขาต้องวิ่งเส้นนอก อันนี้ผมเพิ่งเห็นป้ายนะครับ ปกติผมขับแต่รถยนต์นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาต้องวิ่ง เลนไหนถึงจะถูกนะครับ เขาไม่เข้าเส้นหลักนะครับ เราก็ไปเส้นรองนะครับ เส้นนอกนะครับ เส้นริมนอกครับ ตัดภาพมาอีกทีก็ทางเข้าสวนสัตว์ศรีราชานะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดรถบัสนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็มาเสีย ค่าตั๋วเข้าก่อนนะครับ โซนไหนว่างก็เข้าไปเลยครับ มอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่รู้โซนไหนว่างเหมือนกัน เห็นเจ้าหน้าที่เขากวักมือเรียก ผมก็เข้าไปเลยครับ ผู้ใหญ่เสียค่าเข้า สองร้อย นะครับ แล้วก็ค่ารถมอเตอร์ไซค์ สี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยก็จะประมาณ สามร้อย นะครับ หลังจากจ่ายตังค์เสร็จนะครับ เราก็จะได้แผนที่ในการเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนหนึ่งคือโซนสีเขียว โซนที่เราสามารถเดินเที่ยวได้ แล้วก็ อาจจะนั่งรถรางของทางสวนสัตว์ เพื่อ อชมรอบนะครับ ค่าบริการ สามสิบห้า บาทนะครับ เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ หรือจะเช่ารถกอล์ฟขับไปเที่ยวก็ได้นะครับ ราคาก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย ส่วนโซนสีชมพูเนี่ยก็ต้องขับรถยนต์เข้าไปเพื่อชม สัตว์ต่างๆนะครับ เพราะว่าระยะทางอยู่ค่อนข้างที่จะห่างกัน ครับถ้าพลิกกระดาษมาอีกด้านหนึ่งก็จะเจอเวลาในการทำการแสดงของแต่ละช่วงนะครับ ว่าเขาจะมีโชว์อะไรบ้าง อาทิเช่นช้างว่ายน้ำ แล้วก็โชว์นกเพนกวิน เดินโชว์ตัวหรือ อะไรประมาณนี้ครับ ครับช่วงที่ผม มาถึงก็จะประมาณเวลาเก้าโมงแล้วนะครับ ทุกคนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ดูจากรถยนต์ที่แบบขับเข้ามา ครับ เราก็จะเจอป้ายสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ อยู่ด้านหน้าทางด้านซ้ายมือนะครับ ผมก็จะเลี้ยวตามรถเก๋งคันนี้ไปเลยครับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีที่อื่นอีกไหมนอกจากตรงข้างหน้าตรงนี้ครับ เข้าซ้ายแล้วเข้าไปจอดได้เลยครับ ครับถ้าจอดรถเสร็จ ผมแนะนำนะครับ เก็บ สัมภาระอะไรให้เรียบร้อยให้มิดชิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเอยเสื้อเอยอย่าเอาไว้ข้างนอกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ลิงที่นี่เป็นลิงป่านะครับ ค่อนข้างที่จะซน แล้วก็ชอบหาเซาะของกินอะไรตามรถยนต์รถกระบะอะไรที่จอดแถวๆนั้นนะครับ มาเจอป้ายแล้วก็เซลฟี่สักหน่อยครับ เพื่อเช็คอินว่าเรามาแล้ว ครับผมจะให้ดู แผนที่ในการที่ผมไปแต่ละจุดนะครับ จุดหนึ่งนะครับ จุดที่ผมจอดรถนะครับ แล้วก็มาดู ตามเส้นป่านี้เลยนะครับ ผมก็จะมาจุดที่สองนะครับ เพื่อมาซื้อตั๋วรถรางนะครับ ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ ถ้าเราซื้อตั๋วได้แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปหมูเด้งครับ ของไว้ที่แขนนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ พอเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็ต้องมารอขึ้นรถรางนะครับ ก็จะมีจุดให้ขึ้นรถรางนะครับ ผมจะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็เดินวนมาตามจุดนี้แหละครับ อีกประมาณนิดนึงนะครับ ผมจะยังไม่ขึ้นรถรางนะครับ ผมก็จะไปจากจุดที่สองเนี่ยครับ ข้างหลังตรงที่ซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วรถราง ผมก็จะเดินวนตามเส้นปะสีน้ำเงินนะครับ ผมก็จะเดินวนไปอีกเวิ้งหนึ่งเวิ้งที่หมูเด้งเขาอยู่นะครับ เนี่ยครับ เวิ้งนี้นะครับ ก็จะมีหมูเด้ง เพนกวิน แล้วก็ มีเต่า มีค่างห้าสี แล้วก็น้องคาปิบาร่านะครับ เพิ่งมาใหม่ครับ ก็เริ่มจากเต่าเหลืองก่อนเลยนะครับ
มันยังไงเนี่ย
ครับที่ผมเชลฟี่นี่ก็จะเป็นน้องคาปิบาร่านะครับ คาปิบาร่าหนูยักษ์หน้านิ่งขวัญใจโซเชียลนะครับ เป็นสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กึ่งสัตว์น้ำ มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือและตอนกลางของอเมริกาใต้นะครับ มีลักษณะคล้ายหมูหรือหนูตะเภาตัวใหญ่ หูสั้นไม่มีหาง อาศัยอยู่บนบกแต่มักใช้เวลาไม่น้อยในแต่ละวันอยู่ในน้ำนะครับ ก่อนถึงทางเข้าไปหาน้องหมูเด้งก็จะมีรูปปั้นฮิปโปนะครับ เดินเข้ามาได้พักนึงก็จะมาเจอพี่สาวของหมูเด้งนะครับ ผมจำชื่อของพี่สาวหมูเด้งไม่ได้ กำลังไลฟ์สดกินอาหารอยู่ครับ และแล้วเราก็มาเจอน้องหมูเด้งแล้วครับ ช่วงที่ผมมาคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีพอประมาณครับ ส่วนคนที่มาก็มีชาวต่างชาติ มีทัวร์จีน แล้วก็มีคนไทยปะปนกันไปครับ ครับพอได้มาเห็นหมูเด้งตัวจริงนะครับ น้องเขาน่ารักนะครับ ต้องมาเห็นด้วยสายตาตัวเองนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอแล้วก็จะเห็นแค่ระดับหนึ่งนะครับ ความน่ารักของน้อง แต่ถ้ามาดูตัวจริงแล้วคือ น้องเขาน่ารักนะครับ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับ มันก็อธิบายไม่ถูก ก็คือน้องจะแบบว่า ถ้าเปรียบเสมือนเด็กนะครับ ก็จะเป็นแบบน้องเขาตาโต แล้วก็คางเขาสีชมพู หน้าเขาแบบตะมุตะมินะครับ เล็กๆ น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นหูเอย อะไรเอยที่เป็นไซส์เล็กๆนะครับ ใครที่ยังไม่มาก็รีบมาก่อนที่น้องเขาจะโตนะครับ ตอนนี้กำลังแบบวัยซนวัยกำลังน่ารักนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับ น้องจะไม่ห่างจากแม่เลยครับ จะอยู่ข้างๆแม่ตลอด แล้วก็ช่วงที่ผมไปเนี่ย น้องก็จะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับ ก็คือเขาจะนอนนะครับ นอนแบบนอนเล่นนะครับ นอนแบบไม่ได้หลับตานะครับ แค่แบบนอนขี้เกียจยืนประมาณนี้ครับ ด้วยความที่ว่าน้ำหนักเริ่มเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สำหรับหมูเด้งนะครับ เป็นลูกตัวที่สามของแม่โจน่านะครับ แม่โจน่ามีลูกมาแล้วสองตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ แล้วหมูเด้งเนี่ยก็เป็นตัวที่สาม ลิงนี้ไม่ใช่ลิงของสวนสัตว์นะครับ เป็นลิงป่านะครับ ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ บางครั้งก็จะมาขโมยหยิบอาหารของฮิปโปไปนะครับ เนี่ยดูสังเกตได้จากในคลิปเนี่ยครับ ฮิปโปที่อยู่อีกคอกหนึ่งน่าจะเป็นพ่อของหมูเด้งนะครับ
ตื่นเหรอ ตื่น ตื่นมาเพื่อเปลี่ยนที่นอน
ก่อนไปจุดอื่นก็ขอถ่ายรูปกับซุปตาตัวน้อยก่อนครับ ต่อมาเราก็จะมาดูความน่ารักของแพนกวินนะครับ รอบนี้ก็จะไม่มีโชว์นะครับ มีแต่ให้อาหารนะครับ ให้อาหารน้องครับ
สนใจเชิญได้เลยนะครับ กิจกรรมของเราไม่มีการแสดงโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการโชว์ความสามารถพิเศษใดๆนะครับ มีอย่างเดียวคือกิจกรรมการป้อนเลี้ยงอาหารเพนกวินเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจอยากป้อนอาหารเพนกวินรอบนี้เชิญได้เลยนะครับ
นี่ถ่ายรูปเช็คอินกับน้องหน่อยครับ กลับมาที่แมทนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะไปดูค่างห้าสีนะครับ ที่ผมกากบาทวงกลมสีน้ำเงินนะครับ ที่เคลื่อนไหว ครับมาดูค่างห้าสีนะครับ สีสันของเขาก็จะมีอยู่ห้าสีนะครับ ทำไมต้องค่างห้าสีครับ ลำตัวของค่างห้าสีมีห้าสีตามชื่อครับ ตัวและหัวมีสีเทา หน้าผากมีลำคอออกแดง หนวดเครา คางและก้นสีขาว ผิวหน้าสีเหลือง หน้าหน้าแข้งสีแดง ทำให้ได้ชื่อว่าค่างที่มีความสวยงามที่สุดในโลกครับ ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้องเขาอยู่ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เป็นตู้กระจกด้วยครับ ผมตัดภาพมาที่แมทอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งรถรางแล้วครับ เพราะว่าผมปวดขาและขี้เกียจเดิน ผมก็จะเดินย้อนกลับมายังจุดเริ่มต้นนะครับ จุดที่ซื้อตั๋วที่แรกนะครับ ผมก็นั่งรถรางไปตามเส้นสีเหลืองที่ขีดไปนะครับ นั่งไปเรื่อยๆ ก็จะผ่านจุดที่เราไปดูฮิปโปน้องเพนกวินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตัดผ่าน โอเค ต่อมาก็จะไป ผ่านยีราฟนะครับ จุดที่ยีราฟอยู่แล้วก็ เข้าไปอีกก็จะเป็น เนี่ยครับ ตามที่ขีดไป ก็จะเป็นกวางอะครับกวางแบบมีเขา แล้วก็ไม่มีเขา ต่อมาก็จะเป็นแรดนะครับ เราสามารถลงไปให้อาหารได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าผมจะไปดูช้างว่ายน้ำ ต่อมาก็จะเป็นยีราฟนะครับ เราก็สามารถไปให้อาหาร ยีราฟได้ แต่ผมก็ไม่ได้ลงนะครับ ผมอยากดูรอบๆบริเวณของสวนสัตว์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น กรงนกนะครับ สามารถเข้าไปชมนก ต่างๆได้ แต่ผมไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับ ผมรีบไปดูช้างว่ายน้ำครับ เราก็นั่งรถรางเรื่อยๆนะครับ มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ ก็คือ โซนช้างว่ายน้ำครับ ช่วงที่เขาเปิดทำการแสดงพอดีนะครับ ช่วงเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ช้างก็จะมามุมด้านซ้ายนะครับ เพื่อ มากินกล้วยกับพี่เลี้ยงครับ แล้วก็จะว่ายน้ำไปกินกล้วยกับพี่เลี้ยงทางด้านขวานะครับ ก็จะสับวนอย่างนี้ประมาณสัก ที่นับได้นะครับ ประมาณเกือบสิบรอบได้เนี่ยครับ จนกว่ากล้วยที่อยู่ใน ถังจะหมดนะครับ หมดรอบแล้วไปอีกด้านหนึ่งครับ ดำผุดดำว่ายไปครับ เดี๋ยวจะตัดภาพ ให้เห็นภาพด้านล่างนะครับ นี่ครับ ภาพใต้น้ำช่วงที่เขายืนกินอาหารนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ รู้สึกว่าช้างตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ กินเสร็จแล้วหมดรอบไปอีกด้านหนึ่งครับ เดี๋ยวว่ายน้ำเล่นสักหน่อย ดึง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 
เชิญได้เลยค่ะ ในรอบแรกของวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาตรงสำหรับเที่ยวท่านใดที่สนใจ รับชมกิจกรรมช้างว่ายน้ำในขณะนี้เหลือเวลาอีก สิบ นาทีค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ชมฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย มีสองมุมมองให้กับนักเที่ยวในการเลือกชม ยืนรับชมในมุมมองบน หรือลงหาที่นั่งในห้องใต้น้ำด้านล่าง การรับชมในห้องใต้น้ำด้านล่าง งดการยืนหรือเดินตามช้างบริเวณด้านหน้าตู้กระจก เพราะอาจจะเป็นการบดบัง นักท่องเที่ยวสามารถเลื่อนลงมานั่งกับพื้นกระเบื้อง กับบริเวณด้านหน้ากระจกได้เลยค่ะ การรับชมในห้องใต้น้ำด้านล่าง งดการยืนหรือเดินตามช้างบริเวณด้านหน้าตู้กระจก เพราะอาจจะเป็นการบดบังการรับชมสำหรับเที่ยวที่นั่งตรงค่ะ
ดำว่ายดำว่าย <laughs> จะเอาอีก
ดูนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้พอแล้ว
พี่เลี้ยงมารอให้ช้างขึ้นจากน้ำแล้วครับ แต่งอแงครับอยากเล่นน้ำต่อ ด้วยความน่ารักของเขาครับ ก็เหมือนเราตอนเด็กๆเนาะที่แบบ เฮ้ยแม่ปลุกให้ตื่นแล้วไม่ยอมตื่นขออีกหน่อยนะอีกหน่อยนะอีกนิดนึงนะห้านาทีเนาะสามนาทีเนาะ สองแล้วกันอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากจบการแสดงเราก็มาให้อาหารช้างได้นะครับ สำหรับเสียงวิดีโอบางช่วงอาจจะมีเบาหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเด็กร้องแล้วก็มีเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาเดี๋ยวลำโพงจะแตกแล้วก็จะแสบหูนะครับ หลังจากจบการแสดงก็ขึ้นรถรางกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนั้นก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วก็ไปซื้อข้าวไปหาอะไรกินบริเวณตรงนั้นได้ครับ ครับไหนๆก็มาชลบุรีแล้วผมจึงถือโอกาสแวะแกรนด์แคนยอนไปในตัวเลยครับ ทางไปแกรนด์แคนยอนนะครับ ก็จะมีอยู่สองเส้นทางนะครับหนึ่งแหละเป็นทางอ่าขรุขระมอไซค์สามารถขับเข้าไปได้นะครับ โดยไม่เสียค่าจอดรถนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวเนี่ยครับ ขับเข้ามาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าหินค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ เราก็ขับอ้อมเข้ามาแล้วก็ไปจอดตรง ตรงที่วงกลมไว้นะครับ สามารถเอารถเข้ามาได้ ถ้าเลือกเส้นทางที่เป็นคอนกรีตนะครับ เราจะต้องเสียตังค่าจอดรถนะครับ ค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทนะครับ จอดรถเสร็จก็เดินไปอีกประมาณหนึ่งจนสุดทางเลยครับ เราก็จะเจอภาพนี้ครับ ช่วงที่ผมไปแดดไม่แรงมากนะครับ ก็กำลังดีเลยครับ อากาศสบายๆชิลๆเลยครับ ผมก็เคยมาชลบุรีหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ไม่เคยมาที่ตรงแกรนด์แคนยอนนี้เลยครับ มารอบนี้ผมก็แวะสักหน่อยครับ เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนครับ ทริปนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ อยากไปก็ไป แต่ผมไปแค่ครึ่งวันนะครับ อีกครึ่งวันผมก็ขับรถกลับครับ เพื่อมาทำงาน ครับ เราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะครับ ค่าตั๋ว เข้าแล้วก็ที่จอดรถ สองร้อยสี่สิบ บาท ค่าน้ำมัน สองร้อยสี่สิบ บาท ไปกลับถังหนึ่งพอดีนะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆ ค่าขนม ซื้อน้ำซื้อข้าว รวมแล้ว หกร้อยแปดสิบ บาทครับ ทริปนี้ ผมก็ขับมาถึงที่พักประมาณบ่ายสองห้าสิบนะครับ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสาม กิโลลิตรนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ